ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร มันมีอาหารชนิดหนึ่งที่ใครๆก็ต้องน่าทำอร่อยนะฮะแต่ว่าบางทีเอ๊ะเราทำทำไมไม่อร่อย
ครับ
วันนี้เรามาดูเคล็ดลับว่าเขาทำยังไงมันถึงทำให้ผัดเผ็ดปลาช่อนแล้วมันอร่อย
ใช่อืม
เห็นไหมเพราะบางทีเราทำอ่ะเราก็ทำอยู่กับบ้านเราเหมือนกันทำไมมันไม่ค่อยอร่อยเหมือนเขาอ่ะ
ใช่ เออ
อันนี้เราจะได้รู้แล้วว่าทำอย่างไร
ครับผม
ร้านนี้ชื่อร้านอิ่มปลาเผา
ครับ
นะครับร้านอิ่มปลาเผาเนี่ยปัจจุบันนี้มีถึง13 สาขาด้วยกัน
โอ้โห
และร้านอิ่มปลาเผาเนี่ยจริงๆแล้วที่สร้างบ้านพักไว้ให้คนชราชื่อบ้านอิ่มบุญ
อ๋อ
แต่ว่าอิ่มปลาเผานี่จริงๆมันมีหลายสาขาด้วยกันตอนที่เมื่อก่อนเคยออกอากาศออกรายการไปแล้วบอกว่ากำลังทำบ้านพักคนชราให้
ครับ
ช่วยเหลือครับ
นะ ชื่ออิ่มบุญเขาก็โทรไปถามอิ่มปลาเผาที่ไม่ใช่ร้านสาขาของเราที่อื่นคนอื่นเขาก็บอกเขาไม่เคยสร้างไม่เคยอะไรโอ้โดนด่ากระจายเลยครับ
ครับ <laughs> เอาเข้าใจให้ถูกต้องใหม่
อิ่มปลาเผาตัวจริงโดนด่ากระจายเลยครับว่าไม่ได้ทำซะหน่อยทำนะฮะชื่ออิ่มบุญชื่ออิ่มบุญแต่วันนี้ท่านจะอิ่มท้อง
อ่าฮะ ครับ อ่า
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุธาสินีรอดอยู่จากร้านอิ่มปลาเผาครับ สวัสดีค่ะ
อ่า
พูดถูกไหมเมื่อกี้
อิ่มบ้านอิ่มสุขค่ะ
บ้านอิ่มสุขนะอ๋อเมื่อกี้อิ่มบุญใช่ไหม
บ้านอิ่มสุข อิ่มบุญไป
ใช่ค่ะ
ทางนั้นก็โดนด่าสมควรแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้ทำบ้านชื่อบ้านอิ่มบุญใช่ไหม
อิ่มบุญบ้านอิ่มสุข
ชื่อบ้านคืออิ่มสุขเราทำจริงๆ
บ้านอิ่มสุขใช่ค่ะ
เฉพาะผู้สูงอายุใช่ไหมครับ
ทำจริงๆ ใช่ค่ะเฉพาะผู้สูงอายุที่ไม่มีญาติค่ะ
อ๋อ
ใช่เราทำให้นะครับ
ใช่ค่ะ
มีญาติไหม
แล้วก็คนเขาก็ไปถามอิ่มปลาเผาสาขาอื่นใช่ไหม
ครับครับ
อื่นๆที่มีชื่อคำว่าอิ่มอื่นๆนะคะเขาก็เลยเข้าใจผิด
อื่นๆว่าเป็นอิ่มปลาเผา
ใช่ค่ะคราวนี้เราจะมีสัญลักษณ์ของเราก็คือจะเป็นโลโก้รูปดอกบัวค่ะ
ใช่
ที่มาก็คือเป็นคุณพ่อค่ะพอดีว่าแกชื่อบัวอิ่มแล้วคราวนี้ตอนตั้งชื่อร้านเนี่ยก็เลยคิดว่าเอาชื่ออิ่มดีกว่า
อ๋อ
ก็เลยเอาเป็นสัญลักษณ์อันนี้ค่ะเป็นอิ่มปลาเผาก็คือเป็นสัญลักษณ์รูปดอกบัว
จะมีดอกบัว
อันนี้คือจะเป็นร้านในเครือแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีโลโก้รูปดอกบัวเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของตาอิ่มแค่
ใช่เพราะว่าบางทีเพราะว่าอย่างเมื่อครั้งที่แล้วอะค่ะก็มีไปถามแล้วก็โทรมาต่อว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่
ร้องไห้เลย
ก็เลยเป็นแบบนั้น
อย่าร้องไห้หนูจะร้องไห้ไปทางด้านโน้นก่อน
อย่าร้องไห้
ไม่ใช่เราต้องปลอบเรา
เสียงสั่นเสียง
อ๋อเลยอ๋อ
ต้องปลอบดูแล
สั่นเสียง
เลยอ๋อไม่ต้อง
เขา
สั่นเออ
ไป
คือเขาโดนว่า
น้อยใจ เออโดนว่า
เป็นว่าแบบบางทีแบบถ้าทำ
แกไปด้านโน้นเลยไปไปด้านโน้นเลยนะถ้าจะลองวันนี้เราจะมาสอนเมนูที่เรียกกันว่าผัดเผ็ดปลาช่อน
ผัดเผ็ดปลาช่อนค่ะ
ทั้งหมดตอนนี้มี13 สาขาแล้วทั่วกรุงเทพ
ใช่ค่ะ ก็มีที่กรุงเทพ9แล้วก็เชียงใหม่4ค่ะ
นี่
โอ้โห
คิดเอาแล้วกัน และอิ่มไม่อิ่มมาคิดดูกันแล้วกันนะฮะแต่อิ่มบุญไม่มีนะฮะมีแต่อิ่มสุขนะ
เออ
คือบ้านอิ่มสุข
อิ่มสุขครับ
ครับครับผม
เราไปดูครับนี่คือที่ร้านสาขาหนึ่ง
อิ่มปลาเผาสงประภาค่ะ
นี่สงประภาเริ่มต้นทำยังไงครับ
ค่ะ เริ่มต้นด้วยพริกแกงค่ะเริ่มต้นด้วยผิวมะกรูดผิวมะกรูดซอย
ใส่ผิวมะกรูดซอยลงไป
ค่ะแล้วก็พริกชี้ฟ้าพริกแห้งค่ะพริกแห้งเม็ดเล็ก
พริกแห้งครับ ตาไม่ดีเหรอครับพริกแห้งเม็ดเล็กนะครับ
แล้วก็ตามด้วยข่าค่ะข่าซอย
ตามด้วยข่าซอย
เออ
ทำเครื่องแกงแดงนั่นเอง
อ่ะนี่
ใช่
แล้วก็ตาม
มาแล้ว
ค่ะแล้วก็พริกแห้งเม็ดใหญ่
ด้วย พริกแห้งเม็ดใหญ่นะฮะ
แล้วก็เป็นตะไคร้ซอยค่ะ
ตะไคร้ซอย
ตะไคร้ซอย
เราจะทำเครื่องแกงแดงอ่ะท่านผู้ชม
ลงไปตำ ใช่ค่ะแล้วก็กระเทียมไทยกลีบเล็ก
กระเทียมไทยกลีบเล็ก
ค่ะ ตามด้วยหอมแดง
ตามด้วยหอมแดง
ค่ะ
ครับ ตำเข้าไป
ตำจนละเอียดแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยให้มีรสชาติมากขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ต้องใส่ นะครับ ตำเข้าไป ตำจนแหลก
ต่อด้วยกะปิ
แล้วจึงใส่ กะปิลงไปนะครับ เล็กน้อยก็ได้เครื่องแกงแดงมาเสร็จแล้ว
ค่ะแล้วก็พักไว้
คราวนี้ทำปลาครับ
ใช่ค่ะ ค่ะต่อไปเป็นปลาช่อนค่ะทางร้านจะใช้ปลาช่อนสดไซส์ประมาณ8-9ขีดอะค่ะ
ครับ
ก็คือจะเป็นกลางๆไม่ตัวใหญ่ไปแล้วก็เล็กไป
ครับ
แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็แล่เอาครีบออก
ครับ
หลังจากนั้นก็หั่นเราจะมาหั่นเป็นแว่นนะคะ
ให้เป็นแว่น
หั่นเป็นแว่นแต่ว่าจะไม่ชิ้นเล็กไปหรือว่าหนาไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าใหญ่ไปเนี่ยเวลาทอดมันก็จะไม่กรอบหรือถ้าเล็กไปเนี่ยเนื้อก็จะบางไปเลย
มันจะไหม้ไปเลยครับต้องพอดีพอดีอย่างนี้ต้องขนาดนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ทำความสะอาด
ครับ หลังจากหั่นเสร็จก็มาล้างทำความสะอาดเอาเลือดเอาเมือกอะไรออกให้หมด
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็พักไว้แล้วก็จะมาทอดอะค่ะ
พักไว้ คราวนี้ทำแล้วครับ
ค่ะก็มาคลุ
ก่อนจะทอดเอาปลาไป
กแป้งมันนิดหน่อยอะค่ะ
ครับคลุกแป้งมันนิดหน่อยนะครับไม่ให้เนื้อมันแหลกกระเด็นตอนที่ทอด
ค่ะเพื่อ ใช่ค่ะ
นะครับคราวนี้ตั้งน้ำมันให
ให้เป็นไฟกลางให้เดือดอะค่ะให้ร้อนให้ร้อนแล้วก็เป็นใช้ไฟกลางในการทอด
้เดือดเลย เวลาจะทอดจริงๆให้เหลือไฟกลางพอแต่อุ่นน้ำมันให้เดือดซะก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเหลือไฟกลางแล้วทอด
ค่ะ ทอดจนเหลืองทองอะค่ะ
นี่ฮะ
แล้วเราค่อยตักขึ้น
นี่ละฮะแล้วค่อยตักขึ้น
ค่ะพอทอดเสร็จแล้วก็ตักขึ้นค่ะพักไว้
ตอนนี้ตักขึ้นพักไว้มันก็จะ
ใช่ค่ะ
สะเด็ดน้ำมันไปด้วยในตัวนะครับ
ใช่ค่ะ
คราวนี้
ต่อไปก็มาผัด
ครับ ท่านผู้ชมดูภาพตรงนี้ไปดีๆเลยนะครับเราตั้งกระทะไฟแรงจัดเลยแล้วให้น้ำมันมันเดือดเสร็จแล้วเขาลดหรี่ไฟลงนะฮะเขาหรี่ไฟลงแล้วถึงผัดเครื่องแกง
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมดูภาพไปเรื่อยๆดีๆนะอันนี้นะฮะ
ผัดเครื่องแกงจนหอมอะค่ะแล้วก็เราใส่หัวกะทิเล็กน้อย
แล้วใส่ หัวกะทิลงไปเล็กน้อย
ค่ะลงไปผัด
ครับ ตามด้วย
จนเริ่มตัดมันตามด้วยกระชาย
กระชาย
แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ
ใบมะกรูดฉีก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มะเขือพวง
มะเขือพวง ค่ะ
นะครับ
พริกไทยอ่อน
แล้วก็พริกไทยอ่อน
ค่ะ
นี่ฮะแล้วเขาขึ้นไฟอีกนะท่านผู้ชมขึ้นไฟอีกทีหนึ่งเพื่อผัดมันเริ่มหอมจึงใส่
น้ำซุปไก่
น้ำสต๊อกไก่ลงไปนะครับมันจะแห้งเกินไปเดี๋ยวมันจะไหม้ใส่น้ำสต๊อกไก่ลงไปลดไฟอีกแล้วเห็นไหมฮะ
ค่ะ แล้วก็ ใช่ แล้วก็ต่อไปมาเริ่มที่การปรุงเลยค่ะ
ลด ครับใส่
ด้วยน้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลาแล้วก็ซอสปรุงรสเล็กน้อยแล้วก็น้ำตาล
ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
เห็นไหมฮะแล้วก็ขึ้นไฟอีกแล้วเห็นไหมฮะ พอเข้าที่ขึ้นไฟอีกแล้วแล้วก็
ตามด้วยน้ำซุปนิดหน่อยเพราะว่ามันจะงวดมาก
น้ำสต๊อกลงไปอีกเดี๋ยวมันจะงวดเกินไป
ใช่ค่ะแล้วก็ต่อด้วยพริก
พริกชี้ฟ้าซอย
แล้วก็ใบโหระพา
ใบโหระพา
ค่ะ
ครับ แล้วจึง
แล้วก็เอาปลาช่อนที่ทอดไว้เอาลงไปคลุกอะค่ะ
เอาปลาช่อนลงไปคลุก
ค่ะ
อันนี้คลุกเฉยๆเป็นอันเสร็จสิ้น
ใช่
ผัดเผ็ดปลาช่อนครับ ผมว่าจริงๆแล้วทั้งหมดมันอยู่ที่การเล่นกับกระทะอ่ะ
ครับ
ช่วงที่
จังหวะไฟ
ขึ้นไฟขึ้นลงไฟหรือ
เอาไฟขึ้นไฟลง
ใช่ไหมหรือไม่ก็พ่อครัวจิตไม่ปกติ
นะทำไมล่ะ
พ่อครัวปกติ
เดี๋ยวเร่งเดี๋ยวลดเดี๋ยว
อ๋อปกติเหรอปกติเหรอ
แต่มันเป็นเทคนิคเขา
ลดเดี๋ยวเร่ง
เทคนิคเขาจริงๆ
ใช่
เทคนิคท่านผู้ชมดูตามภาพนั้นซ้ำย้อนอีกครั้งจะสังเกตเห็นว่าเวลาที่เขาจะเอาเครื่องอะไรลงเนี่ยนะ
ครับ
ฮะ
เขาจะหรี่ไฟลงเอาเครื่องลงเขาได้เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะขึ้นไฟอีกทีหนึ่งขึ้นไฟอีกทีเพราะนั่นจะ
ขึ้นไป
เร่ง
เติมน้ำสต๊อกเอาไฟลงอีกเติมน้ำตรงไฟขึ้นไฟอีก
เร่งกลิ่นนะ
จิตไม่ดีแน่นอนครับไม่ปกติ
เพราะ สิ่งที่เขาใส่ไปมันส่งกลิ่นไงเดี๋ยวก็ใส่ไฟให้มันออกกลิ่น
ถ้าท่านไปดูตามนั้นท่านจะรู้ว่าทำไมอร่อยตอนนี้มันอยู่ที่ตัวท่านถ้าท่านชอบเขาเรียกว่าผัดเผ็ดปลาช่อนแบบที่มันมีน้ำนัวเนียเยอะๆก็ใส่น้ำสต๊อกเยอะหน่อยได้
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเมื่อจะใส่น้ำสต๊อกเยอะหน่อยหนึ่งก็ใส่หัวกะทิเยอะหน่อยด้วย ต้องเป็นสัดส่วนตามกันนะฮะถ้าจะเอาแบบมีน้ำหัวกะทิก็ต้องตามด้วย
อ๋อ ไปด้วยกัน
แต่อันนี้เนี่ยเขาผัดแบบแห้ง
แถมข้าวผัดแบบแห้งอัน
ค่ะผัด
ผัด
นี้ก็ผัดแบบ
แห้ง
แห้ง
แห้งๆแล้วแต่ว่าเราจะชอบปลาช่อนที่ร้านเลือกขนาด
ประมาณ8-9ขีดค่ะ
8 ถึง 9 ขีดที่เห็นอยู่นี่นะ
9 ขีด
เดี๋ยวให้ดูนะครับ8
ครับนี่
นี่
ถึง 9 หูตัว
อุ้ยมันยังเป็นอยู่หรือเปล่าคุณอุ้ยอุ้ย
ๆไม่
โอ้ยอย่าดิ้นอยู่เลย
โอ้หมายมันทำไมดิ้นตัวแข็งยังเลย
มันจะหลุดมือ มันเป็นลื่นๆเนี่ยแต่ตัวขนาดนี้ดูเลย
โอ้โหเนี่ยตัวขนาดนี้นะฮะตัวเท่า
ไม่ใหญ่ไป
ไม่เกินไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ปลาช่อนเนี่ยถามความรู้นิดหนึ่งนะครับตามปลาช่อนเนี่ยระหว่างปลาช่อนเลี้ยงกับปลาช่อนนาเนี่ยอันไหนมันอร่อยกว่ากัน
ครับ แน่นอนครับปลาช่อนนาครับ
ทำไมครับ
ปลาช่อนนาเนี่ยบอกเลยว่าด้วยความที่เขาต้อง ดิ้นรนอยู่ในท้องนา
ฮะ
เขาแบบว่ายไปเรื่อยเขาจะได้ออกกำลังกาย
อ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญเนื้อเขาจะแบบว่าจะเหนียวนุ่ม แต่ปลาช่อนเลี้ยงเนี่ยมันอยู่ในบ่ออยู่ในเขตอาณาเขตที่มันแบบปกติ
อ๋อ อ๋อ
ปลาช่อนนาเนี่ยเขาจะต้องชาร์จเหยื่อแล้วหาเหยื่อเขาจะต้องแบบออกแรง
เวลาเขาจะชาร์จเหยื่อเขาทำไงครับ
มันปฏิ
อ๋อ
เยอะ
อ๋อ
คือปลาช่อนนาเนี่ยเวลาเขาจะหากินหรือว่าอะไรเนี่ยเขาจะต้องเคลื่อนตัวเยอะ
เพราะฉะนั้น
แข็งแรง
ใช่
นะฮะแข็งแรงแต่ว่าปลาช่อนเลี้ยงเนี่ยมันก็เหมือนกับปลาที่อยู่ในบ่อเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาเขาก็เอาอาหารมาให้
สบายสบาย ใช่
เอาแล้วปลาช่อนเลี้ยงฟิลมันอยู่ในบ่อมันจะเป็นยังไงครับหน้าตามันจะ
เขาก็จะแบบว่า อาหารมา
เออ เออ
อาหารมาแล้วเหรอ โอเคกินก็ได้
ไม่เหมือนกันตรงนี้นี่เอง
เออ
อย่างอื่นไม่มีอะไรวุ่นวายยุ่งยาก
ค่ะแต่ว่าของที่ร้านนะคะสูตรของที่ร้านจะเน้นว่าต้องใส่กระชายเยอะ
ครับ
ใช่
เพราะว่านอกจากจะดับคาวแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยให้หอมด้วยค่ะแล้วก็จะผัดแบบแห้งๆแบบนี้เลย
อ๋อ
ยิ่งกระชายเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี
ใช่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับอาว่าเขาผัดปลาช่อนมาได้สวยงามมาก
ไม่น่าเชื่อ ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นฟักทองฮะเขามาทำเป็นรูปครับขออนุญาตนะครับ
เชิญด้านซ้าย
ค่ะ
ขออนุญาตครับ
ครับเชิญเลยครับ
นี่ฮะ
โอเค กินสักนิดนึง
ฮาเดเด
ดีดาดีดา
เด
โอ้ย
โอ้ย
รสชาติเป็นไงฮะ
เนื้อปลายังต้องกรอบอยู่
เนื้อปลา
แต่ต้องกรอบอย่างชนิดที่เรียกสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นปลาช่อน ไม่ใช่กรอบอย่างเดียวเลยนะบางคนกรอบอย่างเดียวเลย
ผมรู้แล้วทำไมเขาต้องขึ้นไฟ บ่อยๆ
ทำไมครับแก๊สจะหมดแล้วฮะ
ไม่ใช่ครับ เวลาที่คุณผัดเครื่องแกงถ้าคุณไม่ขึ้นไฟแรงเครื่องแกงมันจะไม่หอมขึ้นมาแบบ
นี่ไงเร่งเพราะ
มันจะไม่เตะหอมขนาดนี้แต่ถ้าเกิดคุณขึ้นไฟแรงตลอดเวลาเครื่องแกงก็จะไหม้มันก็จะเลยหอม
ถูกต้อง
ก็เลยต้องขึ้นขึ้นลงลงเชื่อผมครับโรคจิตแน่นอน
คุณเพิ่งชมก็อยู่เลยว่าเป็นเทคนิคเขานะ
เวลาใส่กระชายเสร็จแกก็เร่งอีกทีนึงก็ให้กระชายมันมีน้ำมันหอมระเหยพุ่งขึ้นมาใหม่
ไหลขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
โอ้นี่
อร่อยจริงครับ
ทานกับข้าวอย่างอื่นสักนิดสักหน่อยอย่างเงี้ยนะจะอร่อยมากต้มยำก็ได้อะไรก็ได้
พูดดีมาก พริกน้ำปลา
พริก
น้ำปลาตามด้วยไข่ดาวข้างใบ จบเลยทำไมไม่ทอดไข่ดาวมาให้
เขามาสอน
ไข่ดาวไม่ต้องสอน
อ๋อไม่ได้สอนทางการดาว
เองนะคุณไตรภพ
อ๋อเข้าใจ
คุณต้องเข้าใจนะเขามาสอน
เนี่ยทำไมไม่เข้าใจ เขาไม่เกี่ยวนะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุธาสินีขอขอบคุณร้านอิ่มปลาเผาขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดเห็นแล้วนะครับว่าทำอย่างไรผมว่าที่สำคัญจริงๆอยู่กับการเล่นไฟ
ครับ
แล้วถ้ามันกลิ่นขึ้นมาแล้วใช่เตะจมูกเมื่อไหร่เติมน้ำสต๊อกเลยพอมันใช่เติมน้ำสต๊อกลงไปขึ้นไฟอีกทีแล้วค่อยลงเครื่องมันก็จะยอดเยี่ยมใช่ไหมพ่อครัว
ใช่
โรคจิตใช่ไหมเราอะ
ไม่ใช่
เราอะโรคจิตใช่ไหม
เขาเล่นกับไฟ
เขาเล่นกับไฟเฉยนะพ่อครัวของผมนะฮะเก่งมาก จนกว่าจะพบกันใหม่ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราแจกหม้อตุ๋นนะครับท่านผู้ชมราคาชุดหนึ่ง 2,050 บาทรวม 10 ชุดก็ 20,500 บาท เครื่องนี้ดีมาก
อ๋อพอเอาไปแล้วก็ทำเป็นหูต้นต้มเนื้อ
ใช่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 
แล้วต้องทำแต่ใครจะตุ้มต้มตุ้มสบาย
ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องครับ มันงดงามอะมันสวยอะ
น้ำเขาเด้งมาเลยอะเครื่องเขานะคุณผู้ชมครับเต็มปากไปหมดเลยครับ
เด็ดจริงๆครับ
เราไปสั่งก๋วยเตี๋ยวหลอดจะได้รับก๋วยเตี๋ยวแบบนี้มาแล้วคุณก็ถามว่าหลอดอยู่ไหน
<laughs>